วันแสดงเธอเต้นมารีได้น่ารักมากขอบคุณค่ะ จะบอกว่ามาดูตัวเองใช่ป่ะรู้สึกว่าแบบ ตอนซ้อมเต้นสวยกว่า <laughs> เหมือนแบบมันตื่นเต้นไงพอเวลาพอเวลาวันจริงแล้วแบบขึ้นเวทีมันก็จะแบบตื่นเต้นใช่ปะล่ะแล้วแบบบางทีมันก็จะ <laughs> ใช่แต่ก็สนุกมากๆเลย แล้วก็วันนั้นก็แบบ อากาศร้อนมากๆด้วยใช่ไหมล่ะ แล้วอืม เอ็ม วี ใช่ไหมพอรู้ว่าจะ ได้มีรำตอนแรกเขาก็บอกก่อนว่ามีรำอะไรบ้างแต่ก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองจะได้รำอะไรใช่ไหม แล้วก็ แล้วก็พอ อ่า fitting ชุด ก็แบบว่าอู้ได้ใส่แบบอู้สบายแบบว่าอืมอ่าฮะ <laughs> ก็แบบแอบเขินอยู่นะอะไรอย่างงี้ตอนแรกอะตอนแรกอะไม่ไม่ใช่ชุดนี้เป็นชุดเป็นเป็นสบายสีแดง ใช่เป็นสบายสีแดงพี่ฟอก็สีแดงคนิ้งก็ คนิ้งตอนนั้นก็เหมือนจะแดงหมดทุกคนเลยว่าไม่แน่ใจมีรูปอยู่เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้เอามาให้ดูอืมแล้วก็ แล้วเขาก็จะแบบว่าให้ครูสอนรำมาสอนพวกเราเลยนะทุกคนใช่มีครูสอนรำเข้ามาสอนเลย แล้วก็ได้เรียนรำอยู่ ได้เรียนได้เรียนรำวันเดียวป่ะตอนนั้น ใช่เรียนรำวันเดียวทุกคน แล้วคือแบบตอนนั้นเขาก็แบบเหมือนคืนที่ก่อนที่ครูจะมาอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเออดัดดัดมือไว้เลยนะเนี่ยเอาไว้ตรงน้ำร้อนแล้วก็ดัดไว้เลยนะเออแล้วก็ทำแบบตอนอาบน้ำแล้วก็แบบ อืมมันจะทันไหมมันแบบวันเดียวมันจะทันไหมก็สรุปว่ามันก็โอ้มันก็แบบ มันก็ไม่ทันเท่าไหร่อ่ะทุกคนผมก็แบบ ไม่ได้เท่าไหร่ไงทุกคน ใช่แล้วพอ เออครูมาสอนรำใช่ไหม อ่าตอนนั้นเครียดมากเพราะว่าเป็นสามคนที่ได้รำฟ้อนขันดอกแล้วก็คนิ้งรำเก่งมากคนิ้งรำแบบ professional แบบ แบบนางรำมากทุกคน แล้วพี่ฟอเขาก็แบบโอ้พี่ฟอได้อยู่แล้วแบบ ตัวอ่อนชะม้อยชะไม้อะไรเงี้ยได้อยู่แล้วอะทุกคนแล้วเราอะก็แบบ ทุกคนตอนนั้นเครียดมากนะเพราะว่ามัน มันยากมากไหนจะต้องจำท่าอีกอะเพราะว่า เราแบบอีนี่ก็แบบจำท่าเป็นคนจำท่าช้าอยู่แล้วอะยิ่งแบบ ยิ่งเครียดเลยทุกคน แล้วไหนจะ ไหนจะตัวแข็งไหนจะมือแข็งอีกอะทุกคน ตอนนั้นก็คือแบบว่าอืมเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วใช่ใช่รับบทนางรำรุ่นพี่ค่ะคือแบบอืมเอาแล้ว ตลกอ่ะใช่ต้องทำเซียนเหมือนเรียนมาต้องทำเหมือนแบบเออรุ่นพี่เก่งอ่ะสอนน้องอะไรเงี้ย ความจริงก็คือ เออแล้วก็มีอยู่อันนึงด้วยคือเหมือนแบบคือมันก็ถ่ายกันหลายเทคใช่ไหมอาจจะเห็นแค่นั้นแต่ว่ามันมันก็แบบทำอยู่หลายเทคเหมือนกัน แบบ คือน้องอ่ะหันหัวถูกข้างแล้ว <laughs> แล้วเราก็ไปจับอีกท่อนหนึ่งเป็นด้านที่ผิด ก็คือตลกอ่าใช่ อืม <laughs> ใช่ แล้วทำไมแกไม่ไปสอนคนอื่นทำไมสอนคนิ้งก็มันเป็นโบสถ์ค่ะเขาให้เขาให้เหมือนเราต้องสอนคนิ้งอะไรอย่างนี้ สรุปสอนคนิ้งผิดใช่ค่ะสอนผิด แล้วพอแบบว่าคัดไอ้ที่เสร็จน้องบอกว่าเออผิดผิดด้านเออเมื่อกี้อะไรเงี้ย ใช่ เล่าฉากกอดกลมหน่อยได้เลยค่ะก็ เออมันจะเป็นเหมือนแบบว่ามามิ้งกับพี่ฟอก็แบบแอบมองน้องอยู่แบบน้องเจ็บขาแล้วก็ เหมือนแบบแต่ว่าน้องก็แบบพยายาม ทิ้งไม้เท้าแล้วก็ลำขึ้นมาเหมือนเราก็แอบมองแล้วก็ลุ้นแบบว่าลุ้นน้องอยู่อะไรเงี้ยใช่แล้วก็ แล้วก็วิ่งเข้าไปกอดกันกลมเลยใช่แบบให้กำลังใจกัน ใช่ มันอะไรอ่ะ ใช่เหมือนแบบแอบมองอยู่แล้วก็แบบอืมยิ้มเก่งมากเก่งมากแล้วก็แบบอืม กอดกันกลม ฉากคนิ้งล้มเหรอโอ้ ล้มอยู่หลายล้มอยู่หลายอยู่ ใช่เพราะว่าก็ มามิงกับพี่ฟอก็ยืน ยืนกันยืนดูยืนดู <laughs> ยืนดูอยู่ใช่ ก็ล้มหลายนะแต่ว่าเก่งมากเก่งมากอืม คนิ้งพันเลิศใช่คนิ้งพันเลิศคืออะไรล้มเหรอลื่นล้มพันเลิศ คนิ้งยืนขำหรือเปล่า ก็นิดนึง <laughs> ก็ยืนอยู่กับพี่ฟอไม่ขำก็แบบให้กำลังใจแบบอืม นะแบบเพราะว่าแบบต้องล้มแล้วก็เหมือนแบบมันต้องมีอันที่ล้มแล้วแบบกล้องจับหน้าด้วย แล้วบางทีก็จะแบบ เหมือนน้องก็จะติดติดยิ้มนิดนึงแล้วก็เขาบอกว่าไม่ได้ต้องทำเหมือนล้มแบบโอ้อย่างงี้ <laughs> ใช่ ก็ออกมาเก่งมากสวยมาก เลย อืม